JAS สามสิบเก้า Gripen ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Saab ของสวีเดนยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์ที่มีประสิทธิภาพในปี สองพันยี่สิบห้า โดยถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความยืดหยุ่นและคุ้มค่ามากที่สุดในตลาดด้านการป้องกันประเทศทั่วโลก ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ราคาไม่สูงและสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นอิสระ Gripen ได้มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และปัจจุบันให้บริการในกองทัพอากาศของหลายประเทศทั่วโลก ในช่วงเวลาที่หลายชาติประสบกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ แต่ยังคงต้องการขีดความสามารถทางอากาศระดับสูง Gripen จึงกลายเป็นคำตอบที่ลงตัวระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุน แนวคิดดั้งเดิมของ Gripen เกิดจากความต้องการของประเทศสวีเดนในการพัฒนาเครื่องบินรบภายในประเทศที่สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่นทางหลวงหรือสนามบินในพื้นที่ห่างไกล แตกต่างจากเครื่องบินรบจำนวนมากที่ต้องพึ่งพาฐานทัพขนาดใหญ่และการสนับสนุนทางโลจิสติกอย่างหนัก Gripen ถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติการแบบกระจายได้ โดยสามารถเติมเชื้อเพลิงและติดอาวุธใหม่ได้โดยช่างเทคนิคเพียงไม่กี่คนภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาที ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความต่อเนื่องของปฏิบัติการในช่วงสงครามที่เข้มข้น ในปี สองพันยี่สิบห้า Gripen รุ่น E ถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดได้รับการปรับปรุงหลายด้านจากรุ่นก่อนหน้า เช่นเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ สิบสี่ จี ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นความจุเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นพิสัยการบินที่ยาวขึ้นการบรรทุกอาวุธที่มากขึ้น และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย การอัปเกรดเหล่านี้ทำให้ Gripen E มีความสามารถในการแข่งขันกับเครื่องบินเจเนเรชันที่ ห้า ในหลายมิติแม้ว่าจะยังจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินเจเนเรชัน สี่จุดห้า โดยมีความสามารถในการบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเร่ง ซูเปอร์ครูซ ซึ่งช่วยเพิ่มระยะปฏิบัติการและลดสัญญาณอินฟราเรดที่อาจถูกตรวจจับโดยข้าศึก หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Gripen E คือเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ที่สามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน เมื่อรวมกับระบบตรวจจับอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที Gripen E สามารถตรวจจับและต่อสู้กับเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีล่องหนในระยะใกล้ถึงปานกลางได้ ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสรอดชีวิตแม้อยู่ในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามสูง ชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินลำนี้ยังมีความล้ำหน้า ช่วยในการรบกวนและป้องกันการตรวจจับจากระบบเรดาร์หรือขีปนาวุธของศัตรู Gripen ยังมีจุดแข็งสำคัญอีกอย่างคือการออกแบบระบบเปิด Open Architecture ซึ่งช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนหรืออัปเกรดอุปกรณ์และอาวุธใหม่ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องแก้ไขโครงสร้างหลักอย่างมาก เครื่องบินสามารถติดตั้งอาวุธจากหลายประเทศได้ เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลเมทิออร์ขีปนาวุธระยะใกล้ ไอ อาร์ ไอ เอส ที และระเบิดนำวิถีแม่นยำชนิดต่างๆ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ Gripen เหมาะกับภารกิจที่หลากหลายทั้งการสู้รบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นการลาดตระเวนและภารกิจโจมตีทางทะเล สวีเดนประสบความสำเร็จในการส่งออก Gripen ไปยังหลายประเทศเช่นบราซิล สาธารณรัฐเช็กฮังการีแอฟริกาใต้ และไทยโดยเฉพาะบราซิลซึ่งกลายเป็นพันธมิตรสำคัญในโครงการนี้ ร่วมกับซาบในการผลิตและพัฒนาร่วมของ Gripen โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการฝึกอบรมและการสร้างฐานอุตสาหกรรมภายในประเทศบราซิล ทำให้บราซิลไม่เพียงได้รับเครื่องบินรุ่นทันสมัย แต่ยังเสริมสร้างศักยภาพทางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตน ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่นำ Gripen มาใช้งานในฝูงบินของกองทัพอากาศ โดยได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการและระบบการรบเชิงเครือข่ายที่สามารถทำงานร่วมกับเรือรบและเรดาร์ภาคพื้นดินอย่างไร้รอยต่อ Gripen ไม่เพียงเป็นเครื่องบินรบแต่เป็นส่วนสำคัญของระบบการรบที่เชื่อมต่อกันทั้งในอากาศ บนบกและทางทะเล ด้วยความสามารถในการบำรุงรักษาที่ง่าย ความน่าเชื่อถือสูงและต้นทุนในการปฏิบัติการที่ต่ำ ทำให้ Gripen เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการความสามารถระดับสูงในงบประมาณที่จำกัด ในปี สองพันยี่สิบห้า หลายประเทศที่กำลังมองหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ต่างให้ความสนใจใน Gripen E เนื่องจากสามารถตอบสนองต่อความต้องการทั้งในด้านยุทธวิธีและเศรษฐกิจ ในอนาคต Gripen ยังมีแนวโน้มที่จะได้รับการพัฒนาเพิ่มเติม เช่นการเพิ่มระบบควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ การเพิ่มขีดความสามารถของระบบอาวุธ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูงเพื่อเสริมการปฏิบัติการและการบำรุงรักษา ในโลกที่เทคโนโลยีทางทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Gripen ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องบินเจเนเรชัน สี่จุดห้า ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสามารถยืนหยัดและท้าทายเครื่องบินยุคใหม่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยการผสมผสานระหว่างความสามารถ เทคโนโลยีและความคุ้มค่า JAS สามสิบเก้า Gripen จึงยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความสนใจและยอมรับจากทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบห้า และมีแนวโน้มที่จะมีบทบาทสำคัญในภารกิจป้องกันประเทศและความมั่นคงระหว่างประเทศในอีกหลายปีข้างหน้า